ช็อตหนึ่งที่เล่นยากในกีฬากอล์ฟเลยนะครับ นั่นก็คือ flop shot ฮะ เราจะเห็นนักกีฬาผู้เล่นที่อยู่ในทัวร์นะครับ อย่างฟิลมิคเคิลสันนะครับ เล่นช็อตยากๆอย่างนี้นะฮะ และทำให้ดูง่ายครับ flop shot นั้นคืออะไร เป็นช็อตที่เราต้องตีจากข้างกรีนนะครับ แล้วต้องให้โด่งที่สุดนะครับ และตกให้เบานะครับ เพื่อให้มันอยู่ใกล้หลุมนะครับ วันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษ โปรอินเตอร์ที่เล่นอยู่ที่ China แอล พี จี เอ Tour แล้วก็เป็น member ของไทย แอล พี จี เอ Tour ด้วยนะครับ โปรท่านนั้นก็คือโปรเชอรี่ธีรนันท์อยู่ป่านนะครับ โปรเชอรี่ครับ flop shot เนี่ยโปรเชอรี่ได้ใช้บ่อยไหมครับ เวลาเล่นอยู่ในทัวร์
ก็มีบ้างค่ะ แต่ว่าพอถึงเวลาใช้จริงอะ มันก็ต้องจำเป็นต้องใช้เนาะ
อืม
เราก็ยังต้องซ้อมอยู่เรื่อยๆค่ะ
ครับ แล้ว flop shot เนี่ยส่วนใหญ่ปัญหาที่โปรเชอรี่มักจะมักจะเจอหรือว่านักกอล์ฟสมัครเล่นเนี่ยครับมันจะเล่นช็อตอย่างนี้ยังไง
ค่ะ ค่ะ ปัญหาส่วนใหญ่ที่ Amateur จะเจอกันนะคะ ในการที่แบบเล่นลูก flop shot ไม่ดีก็เพราะว่าเกร็งตัวเกร็งแขน แล้วก็ทำให้แบบมันจะเข้า con contact ลูกไม่ดีอะค่ะ ก็จะคือแบบบางทีก็จะลอดลูกบ้าง บินไปฝั่งนู้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็อันนี้ก็จะเป็นปัญหาหลักเลยของนักกอล์ฟทั่วไปค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเทคนิค flop shot ของโปรเชอรี่นั่นคืออะไรไปชมกันเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ระยะ สิบสอง หลานะครับข้างกรีน ซึ่งพื้นที่จุดตกบนกรีนเนี่ยน้อยมากนะเพราะฉะนั้นเราต้องใช้
ค่ะ
flop shot งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเทคนิคของโปรเชอรี่กันเลยครับ
ค่ะเชอรี่ก็จะเลือกใช้ wedge หกสิบ องศานะคะ ก็เป็นไม้ที่องศามากที่สุดในถุงค่ะ ก็อันนี้ก็จะคล้ายๆกับ bunker shot ค่ะ ก็จะเปิดหน้าไม้ แล้วก็ยืนไปตัวจะไปทางซ้ายนะคะ แต่น้ำหนักเราอะสองขาเราจะพอๆกันค่ะ แล้วก็เวลาสวิงเงี้ย เราจะขึ้นขึ้นตามแนวตัว แล้วก็ลงตามแนวตัวเหมือนกัน แต่ข้อสำคัญเลยก็คือ pressure ที่มืออะค่ะ เราจะต้องเบากว่าบังเกอร์ อันนี้คือแบบสำคัญที่สุดเลยเพื่อที่จะทำให้เราอะอุ้มลูกออกไปได้แบบนิ่มนวลที่สุดค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ
โอ้ลูกนี้ดีมากตกอยู่เลยช็อตที่มันเล่นยากข้างกรีนเนี่ยอย่าง flop shot เนี่ยโปรเชอรี่ทำให้ดูง่ายไปเลยนะเอาจริงช็อตนี้นะคุณผู้ชมครับคือเป็นช็อตที่เราต้องหมั่นซ้อมนะฮะแน่นอนโปรเชอรี่เนี่ยต้องมีอะไรฝากเคล็ดลับถึงท่านผู้ชมนิดนึง
ค่ะก็เอ่อในเรื่องของการ flop shot อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องเอ่อดูเรื่องของ pressure ที่มือ pressure ที่ตัวว่าเรายังไงก็ต้องแบบพยายามทำให้มัน relax ที่สุดนะคะ ก็ ส่วนการ set up เราก็จะ set up คล้ายๆในบังเกอร์ค่ะ แต่เพียงแต่ว่าน้ำหนักเราอะจะอยู่สองขาเท่าๆกันค่ะ แล้วก็สวิงออกไปด้วยความที่ไม่เกร็งนะคะ พยายามผ่อนคลายตรงนี้มันก็จะแบบจะจะทำให้เราเข้าลูกได้ดีขึ้น แต่ส่วนเรื่องที่จะแบบว่าความสม่ำเสมอหรือว่าจะเป็นน้ำหนักมืออะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยต้องซ้อม
อ่าพูดได้ดีเลยนะฮะแน่นอนนะครับคุณผู้ชมเรื่องของการซ้อมนี่นะครับก็ถือว่าสำคัญมากไม่ว่าจะเป็นนักกอล์ฟระดับไหนนะครับและสำหรับ
ค่ะ
flop shot ข้างกรีนนี่นะครับที่โปรเชอรี่เน้นก็คือเรื่องของ pressure นะครับแล้วก็อย่าเกร็งจนเกินไปครับลองเอาเทคนิคของโปรเชอรี่นะครับไปลองฝึกซ้อมดูไปลองทำดู